เป็นชายเจ็ดคน เป็นหญิงสามคน หนึ่ง คุณแม่บัวลา มีสติ ประกอบอาชีพอยู่ที่อำเภอบุณฑริก สอง คุณพ่อลำชา สอิ้งทอง อยู่ที่อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ สาม คุณแม่ผา สอิ้งทอง ประกอบอาชีพอยู่ที่อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ สี่ คุณพ่อบัวคำ สอิ้งทอง ผู้วายชนม์ ห้า คุณพ่อสิทธิ์ สอิ้งทอง ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านโพเงิน หก คุณแม่จันแดง สอิ้งทอง ประกอบอาชีพอยู่ที่อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ เจ็ด คุณพ่อลำไย สอิ้งทอง ประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น แปด คุณพ่อวิชัย สอิ้งทอง ประกอบอาชีพที่กรุงเทพมหานคร เก้า คุณพ่อวิเชียร สอิ้งทอง ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านโนนดินแดง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ และ 10 นายเสมียน สอิ้งทอง ประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ชีวิตในการครองเรือน คุณพ่อบัวคำ สอิ้งทอง สมรสกับคุณแม่คำกอง บุญมั่น มีบุตรด้วยกันสองคนคือ หนึ่ง นายธนกฤต สอิ้งทอง อยู่กับครอบครัวบิดามารดา สอง นายบุญนำ สอิ้งทอง ประกอบอาชีพอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ชีวิตด้านการทำงาน คุณพ่อรับราชการเป็นพนักงานภารโรง อยู่ที่โรงเรียนห้วยข่าพิทยาคม ตลอดจนเกษียณอายุราชการ เมื่อเกษียณอายุราชการแล้ว คุณพ่อยังมีความขยันที่จะไปประกอบสัมมาอาชีพ โดยการไปเป็นพนักงานยามหมู่บ้านไทยการ์เด้นที่จังหวัดชลบุรี ชีวิตดำรงด้วยความมั่นคง มีอยู่มีกินพอสมควร ความสุขสงบในครอบครัว ความสมัครสมานสามัคคีในครอบครัว ในวงศาคณาญาติ นับว่าดีเป็นเยี่ยม ช่วงที่คุณพ่อมีชีวิตอยู่ คุณพ่อเป็นบุคคลดีของครอบครัว รักพี่รักน้อง เคารพญาติทุกฝ่าย ชีวิตด้านการแต่งงานนั้น เมื่อคุณพ่อได้แต่งงานแล้วก็เป็นสามีที่ดี เป็นช้างเท้าหน้าอย่างเหมาะสม สอนให้ลูกเป็นคนดี ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีเยี่ยม ดำรงวงศ์สกุลไม่เคยด่างพร้อย และดำรงวงศ์สกุลได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในช่วงที่คุณพ่อได้ทำงานเป็นนักการนั้น คุณพ่อเป็นบุคคลที่มีความตรงต่อเวลา มีอุปนิสัยสุภาพเรียบร้อย ร่วมงานกับบุคลากรในสถานศึกษาได้อย่างดี รักหมู่รักคณะ เป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาให้การยกย่องว่าคุณพ่อเป็นบุคคลที่มีความขยัน มีความอดทน มีความตั้งใจทำงาน หลังเกษียณแล้วคุณพ่อได้ไปทำงานเป็นพนักงานตามที่กล่าวไป คุณพ่อก็ยังเป็นบุคคลที่มีความตรงต่อเวลา ตั้งใจทำงาน ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ตรวจตราดูแลบ้านให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้อยู่อาศัย เป็นผู้ใหญ่ที่มีน้ำใจที่ดีต่อลูกต่อหลาน ให้ความเคารพต่อคณะสหธรรมิกบ้านใกล้ชิดติดกัน เป็นผู้ควรแก่การกราบไหว้ต่อลูกของลูกของหลานในโอกาสอันสำคัญ ขอจารึกความดีที่ทำไว้ เอาใจใส่ต่อครอบครัวกลัวขัดสน ทุกสิ่งอย่างได้มาค่าแรงตน ก็เป็นคนขยันหมั่นพากเพียร ความซื่อสัตย์ต่อทุกที่ที่ควรย่อง งานทั้งผองไม่เคยบ่นทนแสวง สิ่งได้มาคุ้มค่ากับค่าแรง ครอบครัวแกร่งเพราะคุณพ่อสร้างสรรค์มา ความขยันหมั่นเพียรนับประเสริฐ จิตงามเลิศสูงค่ามหาศาล ควรจดจำบันทึกไว้เป็นตำนาน ให้ลูกหลานได้รำลึกสำนึกคุณ ฉากชีวิตปิดลงคงอนุสรณ์ ครอบครัวสอิ้งทองต่างอาวรณ์ นึกถึงตอนพ่อบัวคำคู่ความดี ขอบันทึกความดีที่ทรงค่า ต่างก็มาส่งทางกลางเวหน อาลัยยิ่งจากน้ำใจของทุกๆ คน ขอกุศลส่งพ่อนำทางสว่างไป ในช่วงที่คุณพ่อได้จากไป ในขณะที่คุณพ่อได้ดำรงชีวิตและปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ดูแลหมู่บ้านนั้น ได้รับข่าวแจ้งว่าคุณพ่อได้นอนหลับ ไม่ได้รู้ตัว ไม่มีสติอย่างไร ลูกหลานญาติสนิทได้นำคุณพ่อส่งโรงพยาบาล คุณหมอวินิจฉัยว่าคุณพ่อได้มีหัวใจล้มเหลว จึงทำให้คุณพ่อได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ นำความเศร้าโศกและความอาลัยเป็นอย่างยิ่งแก่ลูกแก่หลาน ญาติสนิทมิตรสหาย ญาติพี่น้องได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอย่างสมเกียรติ โดยได้รับการอำนวยความสะดวกดูแลคุณพ่อโดยทีมงาน ป.บัณฑิต โรงทอง เพื่อเป็นการไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย กราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้กรุณายืนขึ้น เป็นการไว้อาลัยส่งกระแสจิตให้กับคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย เรียนเชิญครับ กราบขอบพระคุณครับ เชิญนั่งครับ กายกรรมใด วจีกรรมใด มโนกรรมใด ที่คุณพ่อบัวคำ สอิ้งทอง ได้ประพฤติประมาทพลาดพลั้งต่อวัดวาอาราม ต่อสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ตลอดจนการประพฤติด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจต่อท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ส่วนนั้นจะเป็นบาปกรรมอยู่บ้าง ขอท่านทั้งหลายจงยกให้เป็นอโหสิกรรมด้วยเถิด คุณงามความดีที่คุณพ่อบัวคำ สอิ้งทองได้เคยกระทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ คุณงามความดีนั้นขอให้เป็นอนุสรณ์ในใจของท่านผู้มีเกียรติ ระลึกถึงคุณงามความดีเป็นแบบอย่างแก่อนุชนคนรุ่นหลังต่อไปเถิด บัดนี้ได้เวลาอันสมควรที่จะได้ทอดผ้ามหาบังสุกุล ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธี ผู้ทรงเกียรติทั้งอายุและตำแหน่งหน้าที่การงาน ท่านผู้อำนวยการคำเภา ปาภาษา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองม่วง บัดนี้กระผมในนามเจ้าภาพกราบเรียนเชิญท่านได้เกียรติทอดผ้ามหาบังสุกุลบนเมรุ กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์พระคุณท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาพิจารณาผ้ามหาบังสุกุลบนเมรุ กราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ เรียนเชิญเจ้าภาพถวายเชิงบาตร กราบขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาส กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธี ในนามของเจ้าภาพได้รับเกียรติในครั้งนี้ เรียนเชิญเจ้าภาพถวายเชิงบาตรครับ กราบนิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปวางดอกไม้จันทน์บนเมรุ กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ต่อด้วยท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เพื่อความเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของพี่น้องในชุมชนบ้านโพเงิน บ้านหนองม่วง ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ตามลำดับเป็นสองแถวนะครับ ขอให้อนุญาตจากท่านผู้มีเกียรติ ขออนุญาตให้ทางทีมงาน ป.บัณฑิตโลงทองได้บันทึกภาพทุกขั้นตอนนะครับ ขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อความเป็นวัฒนธรรมที่ดีของพี่น้องบ้านเรา และขออนุญาตนำไปสดุดีเพื่อเป็นตัวอย่างแก่ชุมชนที่สมควรจะได้รับความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างพี่น้องเรา ในนามของ ป.บัณฑิตโลงทอง กราบขอบพระคุณท่านผู้นำในชุมชนทุกท่าน ผู้ใหญ่บ้านทุกท่าน มัคคทายก คุณพ่อผู้อาวุโส คุณพ่อผู้ทรงเกียรติ ผู้นำในชุมชน นักปราชญ์ราชเมธีทุกท่าน ขอบพระคุณในความกรุณาของท่านที่ให้ผมได้จัดพิธีตั้งแต่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลตลอดจนจัดพิธีฌาปนกิจ ความสำเร็จของพวกเราในวันนี้ สืบเนื่องมาจากได้รับความมีน้ำใจจากท่านผู้มีเกียรติ พ่อแม่พี่น้องในชุมชนทุกท่าน จัดสถานที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลให้อย่างสมเกียรติอยู่ที่บ้าน ตลอดจนสถานที่ที่ฌาปนสถาน พี่น้องได้กรุณามาให้เกียรติอย่างเนืองแน่นอย่างนี้ นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับผู้เป็นทายาท และทีมงาน ป.บัณฑิตโลงทอง ขอกราบขอบพระคุณไว้ ณ โอกาสนี้ สิ่งใดที่ทางเจ้าภาพต้อนรับท่านผู้มีเกียรติตั้งแต่วันแรก จนกระทั่งถึงวันนี้ ส่วนใดที่ยังไม่สมบูรณ์เพียงพอ ทางเจ้าภาพขอกราบประทานอภัยไว้ ณ โอกาสนี้